สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤษภานะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยเนาะถ้ายังไงก็ลองเอาชุดเน้นนะครับไปตำดูชุดเน้นมีแค่สามชุดนะครับอันนี้ชุดรวมชุดใหญ่ใครชอบก็จัดไปนะครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวรวมมีทุกชั่วโมงนะครับเด่นครับเจ็ดห้ามากับสามหกแปดศูนย์ เจ็ดมาเจ็ดห้าครับเจ็ดสาม เจ็ดหกนะครับเจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ ห้ามาห้าสามครับห้าหก ห้าแปด ห้าศูนย์ หลักร้อยนะครับวันนี้ได้หกนะครับผม หกเจ็ดห้าครับหกเจ็ดสาม หกเจ็ดหก หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดศูนย์ หกห้าสามครับหกห้าหก หกห้าแปด หกห้าศูนย์นะครับเน้นไปที่เจ็ดห้า เจ็ดสาม ห้าสามครับหกเจ็ดห้านะครับหกเจ็ดสาม หกห้าสามสำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันศุกร์ที่สิบเก้า พฤษภาคมขอให้โชคดีครับ